เจริญสุขเจริญธรรมญาติโยม วันนี้ก็ออก พุทธาวิธีออกปริวาสนะนะเข้า เรียบร้อยนะฮะประมาณสิบกว่าวันนะฮะก็ออกมา ทีนี้ก็จะเป็นการ เดินต่อนะฮะเดินต่อ อ่า อันนี้อยู่ในเขตนครพนมแล้วนะอีกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะก็จะถึง พระธาตุพนมนะฮะ อ่าก็จะถึงพระธาตุพนม อ่าก็เดิน เข้า ชำระศีลด้วยแล้วก็ได้พักเท้าไปด้วยในตัวนะอันนี้ก็เริ่ม นับหนึ่งใหม่นะก็ อาจจะยังไม่เข้าที่ก็ อ่าเพราะว่า ฝ่าเท้านี่มันปรับสภาพเร็วนะ ถ้าเราไม่เดินหรือเราพัก วันสองวันนี้มันก็ ลอกนะปรับสภาพ มันเป็นธรรมดาธรรมชาติ นะแล้วทีนี้ก็ น่าจะเป็น วันที่ สิบ สิบเก้านะน่าจะเป็นวันที่สิบเก้าถ้าจำไม่ผิดของการเดิน นะถ้าเราเราเราไม่นับตรง ตรงปริวาสนะเราไม่ได้นับตรงปริวาสก็จะเป็น อ่าเดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งแล้วกันน่าจะเป็นวันที่สิบเก้า ของการเดินนะ อ่า ก็ไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้อัพแล้วก็มีอัพคลิปสั้นบ้างคลิปเก่าบ้าง เป็นธรรมดาอ่าให้มีการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นในเพจหรือว่า YouTube นะ นี่ก็จะเริ่ม <coughs> เดินนะคุณโยม นี่ก็อาจจะ ตึงๆหน่อยนะเพราะว่า เช้าเช้ามานี่วันสุดท้ายเนี่ยโหญาติโยมมาเยอะมาก ใส่บาตรนะทำบุญ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ทั้งลูกกรรม พระก็ประมาณเกือบเกือบ เกือบแปดสิบรูปนะ ประมาณแปดสิบกว่านี่แหละเมื่อเช้านะ ญาติโยมก็ประมาณ อ่า น่าจะประมาณร้อยนะ ร้อยร้อยคนได้ น่าจะประมาณร้อยคนได้ อืม ก็จะเดิน อ่าไปเรื่อยละคุณโยมจนกว่าจะถึงจุดพักฉันนะ ก็เดินไปประมาณสัก ห้าหรือหกโลนี่แหละประมาณนี้แหละ อันนี้เราก็ไม่ได้ออกถนนไม่ได้ไปริมโขงนะเราก็จะเลาะ ไปตามถนนแบบนี้แหละไม่ใช่ถนนใหญ่นะเลี่ยงๆหน่อย ออกมาก็ ถือว่าตึงนะถนนแบบนี้ถือว่าตึงเพราะว่าพัก เท้ามานะ อืม ครูบาอาจารย์ได้รูปก็ดีใจนะเพราะว่า ได้เข้า พุทธานวิธีคือเข้าปริวาสนะก็ชำระศีลไปในตัว นะตอนนี้ก็ออกมาก็ จะได้ถ้าเขาคุยกันทีแรกบอกว่า ถ้าเกิดว่าสมมติถ้าจบโครงการ เราเดินไปเนี่ยเราไปถึงพระธาตุก็จะไปเข้าปริวาสก่อนแล้วก็จะเดินต่อ ระหว่างเดินธุดงค์เนี่ยเราก็ <coughs> เดินมาเจอปริวาสพอดีคุณโยม นะ เขากำลัง กำลังจะทำวัดพอดี ก็เข้าไปก็ขออนุญาตคณะสงฆ์นะ ว่าธุดงค์ผ่านมาขอ เข้าร่วมได้ไหมนะ ครูบาอาจารย์ท่านก็ อาจารย์ท่านก็ให้ความเมตตาก็เลยได้เข้านะ ก็เลยประกาศทางเพจไปให้ญาติโยมรู้ หาหาที่พักฉัน พักแล้วบ่นี่ เพราะว่าเมื่อเช้าก็ออกรับบิณฑบาตนะญาติโยมก็ใส่บาตรก็ได้ตักกับข้าวมาพอฉันนี่แหละ ตักข้าวมาพอฉัน แต่พอจะเดินออกมาจริงญาติโยมก็มาถวายเพิ่มอีกนะ มันก็เลยเต็มไปเลยทีนี้ พอเต็มแล้วก็อย่างว่าเลยโยมนะหนักตึงเลย หนักตึงๆเลยทีนี้ เพราะว่าจะยังไม่ถึงเวลาฉันแต่ว่าอาจารย์ท่านบอกว่าไม่ไหวเพราะว่า มันหนักนะของมันหนัก เพราะว่า อาจารย์บอกว่ามีสระน้ำนะ เพื่อจะได้ล้างวงล้างบาตรได้ อันจะเป็นสวนยางบ้านล้างอะไร มีสระน้ำนะอย่างใสเลย ได้ลงล้างบาตรได้
ออกก่อนเด้อบ่ถ่าเด้อ
โอ้พิจารณาพยามันเอาพยามันละ
มาเด้อผมมีพริกเด้อ
ใครที่ใครที่
ผมมีพริกเด้อ
พริกดิบบ่
โอ้กับพริกทอดย่างดี
ไป
นี่ฉันจังขี่ตัวฉันจังบรรยากาศ
อ่ะขอจบการ ถ่ายทอดสดไปเพียงเท่านี้คุณโยมเจริญพร
นั่น
สาธุ
จะเปิดขึ้นมา
ออกเดินภาคบ่ายนะคุณโยม อ่าอีกประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะตอนนี้ อาจจะถึงพระธาตุพนมนะ อ่า ก็พักฉันเรียบร้อยพักผ่อนนิดหน่อย ก็ออกเดิน ภาคบ่ายนะ รู้สึกว่า อ่าก็มีกำลังใจดีอยู่ กำลังใจดี เดินทางก็ ผมเอาเรื่องเอาเรื่อง ก็ถือว่าเป็นวันที่ สิบแปดของการเดินนะ สิบแปด หลังจากพักมา สิบวันเข้าปริวาสนะก็ ออกเดินก็ เจอแบบนี้เลยนะ ขาก็ปรับสภาพ เร็วก็เริ่มใหม่ ก็ต้องพิจารณาแหละเก็บ เหมือนเดิมนะน้ำหนักก็ เพิ่มเติมก็เหมือนเดิมน้ำหนัก กำลังใจดี
ว่าเพิ่นฟังนี่แหละไปฉัน
ก็บรรยากาศก็จะมีแต่สวนยางอ่ะคุณโยมแล้วถนนก็ แบบนี้นะประมาณสิบโลได้ ยี่สิบโลนะอาจารย์บอกยี่สิบโล จะเป็นถนนแบบนี้เลยนะ แล้วก็ ไม่มีน้ำด้วยนะนี่ หมู่บ้านก็ไม่มี ก็มีแต่ไร่สวนยางถ้า ทางก็เดินบิดไปบิดมานะเพราะว่าถนน
วันแรกวันแรกวันแรก
วันแรกนะมันก็เจ็บ
จ้าคนแรกคือยังว่าตีกันอยู่มันเรียกว่ามือที่แปด เออที่แปดโอ้โหมันแหลกกันเด็กนี่
วันที่สิบแปดของการเดินแต่เราหยุดพักไปประมาณสิบวัน พักขาเข้าปริวาสนะก็ ก็ต่อเป็นวันที่ สิบแปดเลยก็นับ นับเป็นวันที่สิบแปดของการเดินแต่ว่า เราไม่นับนะตรงที่ตอนเราหยุด
เออสัญญาบ้านหยุดอยู่ จำไว้ใจอยู่ขอเก่าอยู่ เรื่องไม่เหลือมันแหลกกันเด็กเลย นี่ที่เราจะที่กันเก่า
วันแรกของการเดินก็หมายความว่ามาเริ่มเดิน จะหลังจากพักไปนะขาปรับสภาพนะ
หลังจากดับเครื่องไว้สิบวันนะ มาจับหูสตาร์ทใหม่ไว้อยู่ เติมน้ำมันเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว
เข้าหัวซ้ำเข้าหัวซ้ำ สายยาง
ตอนช้า อากาศที่นครพนมนี่ยังยังอยู่ในเขตอำเภอนาทมอยู่ อ่ะก็เนี่ยกำลังจะออกเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าช่วงไหนนะ อำเภอนาทม หนาวนะคุณโยมที่นี่หนาว อ่าเพิ่งมาหนาวเมื่อคืนนี่แหละ อากาศเย็น เหมือนฝนจะตกนะไม่รู้ตกที่ไหน นี่ยังถือว่าปกติเส้นทาง ถ้าไปเจอที่เชียงใหม่เนี่ยโอ้โหคุณโยมเลย ทางก็ ทางถนนดีอยู่หรอกแต่มันขึ้นเขานะ โอ้ย ติดแต่เขาน่ะลงแต่เขาอยู่นั่นน่ะ โอ้ย เดินขึ้นเขาชันๆขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาทีนี้โอ้ย วันหนึ่งนี่เจอรถวิ่งมาคันเดียว ถนนหลวงนี่แหละ เชียงใหม่นะ โอ้ย กว่าจะผ่านจุดนั้นได้เป็นอาทิตย์ น้ำก็ไม่มีโอ้ลำบาก เชียงใหม่ สุดๆและเชียงใหม่ เป็นความทรงจำที่แบบว่าไม่เคยลืมนะ มันถือว่าเป็นธุดงค์ที่ ตาตึง เข้าไปดูได้ใน YouTube อ่ะ จาริกธุดงค์เล็กทั่วประเทศไทยโอ้ย โยมเข้าไปดูได้ย้อนหลัง ประมาณร้อยเพลลิสต์เนี่ย แต่ นี่ไปจบที่เจ้าคุณวอนะเป็นงานวันเกิดท่านพอดี ก็ไล่ได้ไปไปกราบไปไปพักที่นั่นแหละ <coughs> เช้ามาก็ลาหมู่คณะ อาตมาก็กลับอุบลมาธุระ เดินไปประมาณ สามสี่ เดือนนะเดินไปจาก ไอ้ พระธาตุล่าหนอง จนไปถึง เชียงเจ้าคุณวอ เชียงราย นววรเมธี ตอนกลับนี่แป๊บเดียวเพราะนั่งเครื่อง <laughs> ตอนกลับนั่งเครื่องกลับ นั่งจากเชียงรายมา ลง กรุงเทพกทม เจ็ดพันบาทค่าเครื่องคุณโยมเอ้ย นี่ก็นั่ง จากกรุงเทพมาลงอุบลอีก นั่งสองต่อเลย พอมาก็ไม่ได้กลับ หมู่คณะเขาก็รออยู่แต่ไม่ได้เดินก็ เขาก็ตามให้ไปเดินด้วยอยู่ ไปไม่ได้แล้วมัน แยกๆมาแล้วแล้วก็ไปจบเขาก็ไปร่วมไปจบนี้มันก็ ดูไม่ดีนะเราก็มีบุญแค่นั้น เราก็เอาแค่นั้น ตำนานนี่ตำนาน อาจารย์มหานี่ตำนานเลย สุดๆเลย ครับอาจารย์นิกรนั่งหน้าเนี่ยเนี่ย จีวรท่านเปียกนะท่านก็เอามาคลุม ไม่ใช่จีวรหรอกสบง เดินผึ่งแดดไปด้วยนะมันก็แห้งไปในตัว อ่า
แยกขึ้นไป ไป
แต่ถ้า
อ่า ให้นายเพิ่นได้ไหม
มันนี่ ถ้าอยู่ใน หมู่บ้านนี้เรามาทำอย่างนี้มันก็ดูไม่งาม ในสายตาของโยม แต่นี่เราอยู่ข้างนอก ท่านคิดว่าท่านแอบแล้วแต่เราก็มาไลฟ์สดอีก นะท่านก็เป็นเผยแพร่ไปอีกนะก็ไม่เป็นไร
ลงไป
สวนยางเยอะที่เนี่ยแต่สวนยาง มีใครอยู่สวนยางมาก็ มาจิต ตอนเช้าก็ ตอนเย็นเท่านั้นเนี่ยมาสวนยาง อันนี้ก็ มาเจอถนนแล้วมั้งนี่ เราก็จะตรงไปอีกนะ เป็นเป็นถนนลาดยางแล้วรถวิ่งแล้ว นี่ก็ อยากจะเดินแซงนะตอนนี้แต่เดินไม่ได้ อ่าจะไปแซงไปถ่ายข้างหน้าหน่อยแต่ก็เดินไม่ได้ มันเร่งไม่ได้มัน เก็บ ค่อยๆไปอย่างนี้แหละเอาเฉพาะข้างหลังนะดูบรรยากาศไป จะได้อัปเดต การเดินนะ ได้อัปเดตให้ดูว่าเดินถึงไหนนะบางที ญาติโยมญาติธรรมก็เขา ถามมาจังแต่ก็มันก็อ่านแป๊บๆเนี่ยแต่ไม่ได้ตอบ ถ้าสำคัญก็จะตอบนะบางทีมันดูไม่ มันจะเห็นตรงข้อความนะ ปัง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  เปิดขึ้นมาที เยอะ ตอบไม่ไหวหรอก ตอนนี้อยู่ โนนอุดมสี่แยกโนนปฏิรูปหมู่บ้านโนนอุดม เอาทำไมมันไม่บอก ไม่บอก ไม่บอกเขต เนี่ยโยมก็เป็นอย่างเงี้ยยาวเลย ยี่สิบโล รอบนอก ไม่ใช่รัฐนะก็ เป็นถนนแบบนี้แหละยาว ไม่มีหมู่บ้านไม่มีวัด อ่ะนี่ก็จะได้นอนแบบ ป่าจริงๆเลย อ่าเดี๋ยวตอนเย็นก็จะได้ อัปเดตพอดีแหละจะได้ถ่าย บันทึกถ้าถ้ามีสัญญาณนะก็จะได้บันทึกการ ทำวัดสวดมนต์บ้างกิจกรรมบ้างนะ กิจกรรม ดู ปักกฎกลางเต็นท์แต่ละจุด ทำวัด แต่รูปก็อย่างนี้ก็ สบายใจ ถือว่าเป็นบุญนะเดินธุดงค์แล้ว เดินผ่านเจอ มา ปฏิวัติกรรมก็ได้แวะก็ถือว่าเป็นบุญแล้วท่านก็อนุเคราะห์มีความเมตตา ได้ให้เข้าร่วม ในการชำระศีลด้วยนะไปในตัวพักขาไปในตัว เป็นโอกาสดีนะ ก็ว่าจะเดินให้จบก่อนแล้วค่อยไปเข้านะ เราต้องเข้าอยู่แล้วตลอด มีโอกาสแล้วก็ บางคนบอกว่าไม่เป็นไร ไม่เข้าก็ได้ นี่จะบอกไม่เป็นไรเป็นไร นะมันไม่มีเวลา ไม่มีเวลาบ้างงานเยอะบ้าง เดินธุดงค์อย่างเดียว มีโอกาสเราก็ได้ เข้า ทำกิจวัตรของเราเนี่ย ก็ได้เห็นได้ หมู่คณะได้เห็นครูบาอาจารย์แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสก็ สายเดียวกันอีกนะท่านก็ เป็นลูกศิษย์อาจารย์เหมือนกันนะ ท่านก็เดินธุดงค์เหมือนกัน ท่านเห็นท่านก็ดีใจนะ ถือว่าเจอลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ ที่เคารพนับถือนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขนาดหนังสือสวดมนต์ก็ยังเป็น เป็นของเอ่อ เล่มเดียวกันเลยเปลี่ยนหน้าปกแค่นั้นเอง
รอบต้องนะ สามร้อยสิบร้อยสิบ สามร้อยสิบ
ถือว่าเป็นบุญหรอคุณโยม
อุปทานอยู่ก็คืออุปทาน มันก็รอดจิตเมา ระเบียบถวาย เราจะฝึกฝนให้พ่อให้รอดเจ้า ต้องมีบุกอยู่ เพราะว่ามันต้องมีรถ และรถเลี้ยงเขาวัด ว่ารถเจ้าหน้าที่รถ เจ้าหน้าที่เรียนประจำ เขาได้อยู่ ตอนนั้นผมไปผมก็ไปลัดวัด ไปน้ำรถเจ้าหน้าที่ ผมไปว่าท่าน เฮ็ดเป็นอย่างหลายหมื่น เป็นเดือน แค่มาแล้ว อีกบ่กิโล
สึกจะเจ็บขาตรงนี้ ไหวไหมอาจารย์
ไหวไหมแบกหน่อย
ฮะ
แบกหน่อย
หน้าตานี่
มาแบกหน่อยมาแบกหน่อยแล้ว
เหมือนไม่ไหวเลยนี่
ไม่ไหวแล้ว
สู้ๆครับสู้ๆ อืม สู้สู้สู้ ไม่เป็นไร เข้าไป
ข้างหลิวข้าวยังเลย ไปน้ำชุ่มท่มชุ่มตอกไปน้ำตลาดตะเลียไปเบิ่ง ตอกผู้สาวไปก็บ่ไปแล้ว ข้าว่าเบิ่งกับปลาทำไมตลาด
โอ้พอแล้วคุณโยม ขอจบการถ่ายทอดสดไว้เพียงเท่านี้ เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว อ่ะขอโมทนา